ค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะทบทวนเรื่องการลบที่มีการกระจายให้นักเรียนได้เข้าใจอีกครั้ง หลังจากที่คุณครูได้ให้นักเรียนทำการบ้านไปแล้วหลายชุด แล้วคุณครูก็ได้มาตรวจ ซึ่งพบว่าส่วนมากแล้วนักเรียนยังไม่เข้าใจกระบวนการลบนะคะที่มีการกระจาย ดังนั้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอยกตัวอย่างนะคะการลบที่มีการกระจายนะคะให้นักเรียนได้เข้าใจอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะตัวอย่าง 31,299 ลบด้วย 2,388 นะคะ วิธีทำตัวตั้งก็คือ 31,299 ลบด้วย 2,388 นะคะเวลานักเรียนเขียนนะคะนักเรียนต้องเขียนค่าของเลขโดดให้เท่ากันนะคะก็คือหลักหน่วยก็ตรงกับหลักหน่วยหลักสิบก็ตรงกับหลักสิบหลักร้อยตรงกับหลักร้อยหลักพันตรงกับหลักพันและหลักหมื่นตรงกับหลักหมื่นนะคะทีนี้เวลาเราลบกันเราก็เริ่มต้นลบที่หลักหน่วย หลักหน่วยในที่นี้ก็คือ9ลบ8นะคะเรานับ8เอาไว้ในใจนับไปจนถึง9ก็จะได้คำตอบก็คือ1ต่อไปเราไปลบที่หลัก10หลัก10ก็คือ9ลบ8นะก็ได้คำตอบก็คือ1ทีนี้เรามาลบที่หลักร้อยหลักร้อยก็คือ2ลบ3 2ซึ่งน้อยกว่า3ลบไม่ได้เราก็ไปกระจายหรือพูดง่ายๆยืมจากหลักพันหลักพันให้ไป1นะคะหลักพันให้ไป1หลักพันก็จะเหลือ0หลักร้อยก็จะได้12 12ลบ3นับ3เอาไว้ในใจนับไปจนถึง12ก็จะได้คำตอบก็คือ 9นะคะ ต่อไปเรามาดูที่หลักพัน หลักพันก็คือเลข0ลูกไม่ใช่เลข1นะคะ เพราะว่าเลข1เราให้หลักร้อยไปแล้วนะคะ หลักพันก็จะเหลือ0 0ลบ2ลบไม่ได้ เราก็ไปยืมที่หลักหมื่นนะคะ ไปยืมที่หลักหมื่น หลักหมื่นให้ไป1หลักหมื่นก็จะเหลือ 20,000นะคะ หลักพันก็จะได้10 10ลบ2นับ2เอาไว้ในใจ นับไปจนถึง10นะคะ นักเรียนฝึกนับไปด้วยนะคะ จะได้คำตอบก็คือ8ต่อไปเรามาดูที่หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือ2ซึ่งไม่มีตัวลบนะคะ เราดึง2ลงมาก็จะได้2เหมือนเดิมนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ตอบนะคะ ตอบ เขียนเป็นเลขไทยให้ถูกต้องนะคะ ก็จะได้ 28,911นะคะ นี่คือตัวอย่างที่1นะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างอีก1ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะคะ อย่าง100,000นะคะ 100,000ลบ685เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำลูกนะคะตัวตั้งก็คือ 10,000นะคะ พยายามเขียนค่าเลขโดดให้ห่างกันพอประมาณนะคะ ลูกเวลาเราลบหรือเรากระจายมันจะได้ไม่ตัวเลขจะได้ไม่ติดกันนะคะ จะได้ชัดเจนในการลบนะคะ685นะคะ685เลขโดดต้องตั้งให้ตรงกัน ถ้าตั้งไม่ตรงกันเวลาลบมันจะทำให้เราผิดพลาดขึ้นมาได้นะคะนะคะ เริ่มต้นนะคะ หลักหน่วยก็คือ0 0ลบ5 0ลบ5ลบไม่ได้นะคะลูก ไม่ใช่0ลบ5แล้วได้5นะคะ0ลบ5นี่ลบไม่ได้ เราต้องไป ยืมหรือไปกระจายจากหลัก10หลัก10ก็ไม่มีอีกลูกเราก็ไปยืมที่หลักร้อยหลักร้อยก็ไม่มีเราก็ไปยืมจากหลักพัน หลักพันก็ไม่มีอีกเพราะเป็นศูนย์ลูกหลักพันก็ไปยืมหลักหมื่น หลักหมื่นก็ไม่มีนะคะหลักหมื่นก็ไปยืมหลักแสนนะคะหลักแสนให้ไป1ขีดออกปั๊บเลยนะคะจะได้ไม่ลืมหลักแสนก็จะเหลือ0หลักหมื่นก็จะได้10นะคะ หลักหมื่นได้10แล้วหลักหมื่นให้ หลักพันไปนะคะหลักหมื่นให้หลักพันไป หลักหมื่นก็จะเหลือ9หลักพันก็จะได้10นะคะ หลักพัน ให้หลักร้อยไปหลักพันก็จะเหลือ9นะคะ หลักร้อยก็จะได้10หลักร้อยให้หลัก10ไปหลักร้อยก็จะเหลือ9หลัก10ก็จะได้10หลัก10ให้หลักหน่วยไปนะคะหลัก10ก็จะเหลือ9นะคะ หลักหน่วยก็จะได้10นะคะทีนี้เราก็มาลบนะคะ10ลบ5นับ5เอาไว้ในใจนับไปจนถึง10ได้คำตอบก็คือ5ต่อไปที่หลักหน่วยก็คือ9 9ลบ8 8อยู่ในใจนับไปจนถึง9ก็คือได้1หลักร้อยก็คือ9ลบ6นับ6เอาไว้ในใจนับไปจนถึง9 6แล้ว7 8 9ได้คำตอบคือ3ต่อไปหลักพันตัวลบไม่มีดึง9ลงมา หลักหมื่นตัวลบไม่มีดึง9ลงมาหลักแสนมีค่าเป็น0หนูจะเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะคะดังนั้น คำตอบที่ได้ก็คือ 90,000 นะคะ 99,315 นะคะ ถ้าเราอยากจะทราบว่า คำตอบที่เราตอบมานั้นน่ะมันถูกต้องไหมให้นักเรียนเอาคำตอบนะคะไปบวกกับ685ถ้าได้เท่ากับ 100,000 แสดงว่าคำตอบที่นักเรียนตอบมานั้นถูกต้องนะคะ นะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจที่ครูอธิบายนะคะหรือฟังแล้วยังงงๆอยู่นะคะนักเรียนก็สามารถไปศึกษา ด้วยตนเองนะคะตัวอย่างในหนังสือเรียนนะคะหน้า55จนถึงหน้า62นะคะลูกจะมีตัวอย่างให้ดู หลายข้อด้วยกันนะคะ สำหรับสัปดาห์ต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนหาตัวไม่ทราบค่า น้องแพรว การหาตัวไม่ทราบค่านะคะก็คือนะคะ จะมี ตัวตั้งให้ นะคะแต่ไม่มีตัว บวกให้ และมีคำตอบให้นะคะอย่างเช่น นะคะตัวอย่าง255บวกช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ 1,346 นะคะซึ่งตัวไม่ทราบค่าก็คือตัวที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยม ทีนี้เราจะทำยังไงนะลูกเราจะเอา255มาบวก1มาบวก2จนกว่าจะได้2จนกว่าจะได้ 1,346 คงเป็นไปไม่ได้นะคะฉะนั้นกระบวนการคิดในลักษณะแบบนี้ก็คือ ให้นำ 1,346 นะคะ ลบด้วยตัวตั้งตัวที่เขากำหนดมาให้คือ255นะคะ ไหนดูลูก
ทำอะไร
ปากกา นะคะ 1,346 ลบด้วย255นะคะ6ลบ5เหลือ1 4ลบ5ลบไม่ได้ไปยืมหลักร้อยหลักร้อยให้ไป1หลักร้อยก็จะเหลือ2หลัก10ก็จะได้14 14ลบ5นับ5ไว้ในใจ5แล้ว6 7 8 9 10 11 12 13 14ก็จะเหลือ9นะคะก็จะเหลือ9ไหนอีกแล้ว
นี่
นะคะโทษทีนะคะลูกก็จะเหลือ9นะคะต่อไป2ลบ2เหลือ0 1ไม่มีตัวลบดึงลงมานะคะดังนั้นตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือนะคะ ตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือ ตัว ตัว ที่ ไม่ ทราบ ค่า คือ 1,091 ทีนี้ถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่าคำตอบ 1,091 นั้นเป็นคำตอบที่ถูกไหม หนูก็เอาคำตอบ 1,091 นี่แหละไปบวกกับ 255 ถ้าบวกแล้วได้เท่ากับ 1,346 แสดงว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้อง นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้คือตัวไม่ทราบค่าอยู่ด้านหลัง เครื่องหมายบวก ทีนี้ตัวทราบค่าอยู่ด้านหน้านะคะ ในกรณีที่ตัวไม่ทราบค่าอยู่ด้านหน้าเราจะทำยังไงลูกนะคะ เช่นนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมคือตัวไม่ทราบค่า บวกด้วย 362 เท่ากับ 3,487 นะคะ เราก็นำนะคะ กระบวนการคิดก็เช่นเดียวกันลูก นำ 3,487 มาลบด้วย 362 นะคะ 7 ลบ 2 เหลือ 5 8 ลบ 6 เหลือ 2 4 ลบ 3 เหลือ 1 ดึง 3 ลงมา ฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าในช่องสี่เหลี่ยมก็คือ 3,125 เมื่อใส่ตัวเลขลงไปปั๊บเราก็ตรวจสอบคำตอบโดยเอาตัว 3,125 นี่แหละไปบวกกับ 362 ถ้าบวกแล้วได้ 3,487 คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ้าในกรณีที่เป็นการ ลบ นะถ้าในกรณีที่เป็นการลบนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะลูกจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ การลบ ตัวไม่ทราบค่าอยู่ด้านหน้า ลบด้วย นะคะ ลบด้วย 375 เท่ากับ 8,025 นะคะ อันนี้ก็ เช่นเดียวกันลูก น้องแก้วลบก่อนสิลบเสียงก่อนลบเสียงก่อน เดี๋ยวทบทวนก่อนที่ทำ
มันไม่ต่อให้นะไม่ต้องหยุด
บอกอ๋อไม่ต้องหยุดบอกอ๋อตรงไหนหยุดนะหยุดยัง
ไม่ต้องหยุดหยุดไม่ได้อ่ะตอนน่ะก็ต้องตัด
แล้วทำไง นะคะ
ก็เดี๋ยวตัดให้
8,025 บวกนะคะบวกด้วย375 5บวก5ได้10ใส่0ทด1 2บวก7ได้9บวกกับตัวทด1ได้10 ได้10นะคะใส่0ทด1 1บวก0บวก3ได้3บวกตัวทด1ได้4ดึง8ลงมานะคะฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าก็คือตัวที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะลูกก็คือ 8,400 นะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าถ้าเป็นการลบ ให้เอาผลลัพธ์ ไปบวกกับตัวที่เขากำหนดมาให้ตัวใดตัวหนึ่งจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ให้เอาไปบวกถ้าเป็นการลบนะลูกให้เอาผลลัพธ์ไปบวกกับตัวที่เขาให้มานะแต่ถ้าเป็นการบวกให้เอาผลลัพธ์ ไปลบกับจำนวนที่เขาให้มาจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ นี่คือกระบวนการ คิดนะคะครูหวังว่า สัปดาห์หน้าครูให้แบบฝึกหัดเกี่ยวกับ การลบที่มีการกระจายและการหาตัวไม่ทราบค่าหวังว่าลูกศิษย์ของนักเรียนทุกคนของครูนะคะ คงจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะอยากจะให้นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองนะคะเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยตรวจนะคะต่อไปนะคะ ภาษาไทยนะคะภาษาไทยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับแม่กอกานะคะนักเรียนเรียนมาแล้วตอนอยู่ชั้นป.2 นะคะ แม่กอกาก็คือเป็นคำที่ มีเฉพาะพยัญชนะต้น ประสมกับสระเท่านั้น นะจะมีวรรณยุกต์อยู่ด้วยก็ได้ ไม่ผิดแต่วรรณยุกต์นั้นไม่ใช่สระลูกเป็นรูปกำกับวรรณยุกต์นะคะแม่กอกาคือมีเฉพาะพยัญชนะต้น ผสมกับสระไม่ว่าจะเป็นสระอะสระอาสระอิสระโอสระอึสระอือนะคะเช่นตัวอย่างนะคะคำว่า พ่อ คำว่าพ่อ นะคะ คำว่าพ่อนะคะก็คือ มีพยัญชนะต้นคือพอพาน ผสมด้วยสระโอนะซึ่งไม่มีตัวสะกดนี่แหละเขาเรียกว่าแม่กอกา หรือคำว่าเงาะเป็นผลไม้เป็นเงาะลูกพยัญชนะต้นคืององูผสมด้วยสระ โอนะคะหรือถ้าเป็นสัตว์เช่นคำว่าไก่ นะไก่ก็จะมีเฉพาะพยัญชนะต้นคือกอไก่ ผสมด้วยสระไอ หรือคำว่าปลา พยัญชนะต้น ก็คือ ปลอนะคะปลอนะคะสระก็คือสระอานะคะนักเรียนจะสังเกตดูว่าถ้าแม่กอกาก็คือคำที่มีเฉพาะพยัญ